ภาษาไทยใช้ให้ถูก สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วที่ได้นำสำนวนจากรายการเกมโชว์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งยังมีอีกสำนวนที่หลายๆคนไม่ค่อยคุ้นกับสำนวนที่ถูกต้อง แต่มักจำกันมาอย่างผิดๆ เช่นสำนวน กำแพงมีหู ประตูมีช่อง หรือบางตำราก็ว่า กำแพงมีหู ประตูมีตาค่ะ แต่ผู้คนมักจะจำเป็น หน้าต่างมีหู ประตูมีช่อง คงเป็นเพราะเห็นว่าประโยคที่ตามหลังมาเป็นประตู ประโยคข้างหน้าก็ควรจะเป็นหน้าต่าง จะได้สอดคล้องกัน แต่สำนวนนี้มีที่มาแต่โบราณ ใช้ว่ากำแพงมีหู ประตูมีช่อง หรือกำแพงมีหู ประตูมีตาค่ะ กำแพงมีหู ประตูมีช่อง หมายถึง จะเจรจาสิ่งใดที่เป็นความลับ ควรจะต้องระมัดระวังว่าจะมีผู้ใดมาได้ยินเข้า มิฉะนั้นแล้ว ความลับก็จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปค่ะ